สวัสดีแม่วิทย์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พามากินแกงเห็ดอันปวกพี่น้องเอ้ย ฝนตกดูหลายอยู่กรุงเทพฯนี่ แม่เฒ่ากันถ้าได้เกี่ยวข้าวอยู่ นำรถเกี่ยวบ่ได้ ฝากไปถึงให้รถเกี่ยวเด้อ ไปเกี่ยวให้ยายนางบ้านโน้นนี่เด้อ ไร่ละ 3,000 พี่น้องเอ้ย
จักไร่ข้าว
ข้าวประมาณอันไร่นิดๆนี่แหละ อาหารหลายพี่น้องมื้อนี้ บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวเหิน ยัด แกงเห็ดอันปวก
เจ็บแข้วบ่ได้อัดดน
มันก็ยัดง่ายหลาย
เนื่องจากว่าห่างหายเป็นสังเวียนไปโดนพี่น้องเอ้ย ไปถอนแข้วสามเล่ม นี่วันเสาร์นี่ได้ไปตัดไหมอีกพี่น้อง เขาดอกๆนี่
ข้าวใหม่เลย ไปกินข้าวใหม่ล่ะ เห็ดบุมยาวๆเด้อ
กินข้าวเจ้ามาสี่ห้ามื้อหกมื้อพี่น้องเอ้ย เจ็บแข้วเลยบ่ได้อัดคลิป ลาบหมูบ่นี่ บ่ายมันเบิ่ง ลาบหมูพี่น้องเอ้ย ขอกินนำได้เด้อ เขาเจ้าแนมหน้าพี่น้อง วันอาทิตย์สิไปซื้อซี้นมาก้อยพี่น้องเอ้ย วันเสาร์ไปตัดไหม จักสิยำได้บ่ได้ตัดไหมมาเลย
ปั้นกันเอา ปั้นเอา
ปั้นเนื้อ
ปั้นเนื้อให้มันละเอียด
แล้วก้อย
กินคือแกงเห็ดเผาะนี่เนาะ พูดแม่กวาง
เมื่อคืนยังสุ่ม ใส่ผักขามหลายพวก พี่น้องข้อยกินข้าวเบิดสองติ๊บเมื่อคืนนี่ ปานบ่เคยได้กิน
ผีกล้องอันวิทย์ วิทย์ย่านกล้องบ่
ย่านกล้องบ่ เออ ไปหันนี่แม่กล้องอยู่
ไม่ใช่สมเด็จนะ
เขาว่าคนบ้าเลย กินข้าวร้านคลิปนี่ มันจะบ้าได้เฮ็ดได้
ไม่บ้า ทำไม่ได้ไงพี่เป๊ะ จะมาตั้งกล้องมัน
เว้านำโทรศัพท์
เว้านำโทรศัพท์คนเดียว
ตอนแรกผมเห็นเข้ามา บ้ามั้งคนนี้วะ
วันแล้ว เอ้า กูทำงานกับคนบ้านี่วะ
อยากจ้างเนาะวินเนาะ ลาบหมู
จงมันกินแน่
ก็ทำขายเนาะ
เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อเอฟซีที่ห่างหายไปโดนหลายมื้อนี่ โอ้ มันสิเข้าได้บ่ ขนาดเจ็บแข้วเลยพี่น้องนี่ <laughs> ขนาดถอนแข้วเลย
<laughs>
กินแน่วิ
กินคือบ่อยาก
บ่อยากก็เซา กินฮอดเมียบ่ ปลามึงตายไป
บ่ อยากจะไปหมก ตายในหมู่บ้านนี่มันเอาไปเอามาอีกดอก ปลาทองตัวหนึ่ง
ประมาณไหน
ซื้อ
อยู่พื้นที่เด้
จากของเขาบ่
ในบ้านเขาอยากให้
ผมว่าแล้วจะขายเอามาเต็มแก้วเลย ใส่แม่งเต็มอ่าง เดี๋ยวกูจะลักออก
ตายออกมา
เออ ลักออกแม่หมด
ตายก็ยอมไปคนแต่ปลามั้ง
หมกหม้อใส่ผักอีตู่เนาะ
ว้า
ปลาทองตัวหนึ่งมันใหญ่หลาย มันใส่อ่างบ่ได้ เอาไปให้เจ๊อุ๋ย
ถอนนั่น ถอนฟันคุดออกพี่น้อง ไล่แต่ฟันคุดออกมานี่สามเล่ม เรียงกันเลย
ถอนออกหมดเลย ให้หมอพิจารณาถอนออกเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วใส่แข้วปลอมเลย
ห่วย รอดไปง่ายครับ ปิ้งตับเลย ปิ้งตับเลย
ไปห้อง ทอดตับ
แดงย่างมันไข่ลังเนาะ
จะย่างครับเนี่ย
เออ ได้ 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 ได้
มื้อแลงสิซื้อเนื้อมาให้เมีย
คนอร่อยกินบ่ได้เวทเนาะ ที่บ่ใครก็เขาซื้อมาสองตัวอยู่อะ
เว้ามาเว้ากล่าวงัด
มาครับ มากินข้าว
บ่ได้ยินต้องว่ากินข้าวครับ นั่นอิ่มแล้วพอแหละ
บืมง่าย